ล้วงหัวใจเป้ย ปานวาดเจ็บแล้วจำตอนนี้มูฟออนรึยัง ตีท้ายครัวพาไปล้วงหัวใจเป้ย ปานวาดไอดอลตัวมัมยืนหนึ่งแห่งยุคนี้ โดยเฉพาะประโยคเด็ด ผัวที่ดีคือผัวใหม่ จนเป็นมีมดังให้ชาวออนไลน์ปล่อยมีม cover ออกมาเพียบ ช่วงหนึ่งในรายการที่เป้ยพูดถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาว่า ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวกว่าจะมีวันนี้ได้เจ็บก็เจ็บปางตายร้องจนร้องไม่มีน้ำตา มันผ่านมาหมดแล้วอะค่ะไม่อยากแนะนำใคร แต่เป้ยเชื่อว่าทุกคนนะพอถึงเวลาของตัวเขาเองเขาก็จะคิดได้ให้รักตัวเองมากๆแล้วก็ส่องกระจกแล้วก็พูดกับตัวเองขอบคุณตัวเองในทุกๆเรื่อง ทุกคนต่างก็มีบริบทที่แตกต่างกันในปัญหาแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมองตัวเองแล้วคุยกับกระจกเยอะๆว่า วันนี้เราผ่านมาได้ขนาดนี้เราเก่งมากเลยนะเราควรจะให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุดถ้าอยู่ในจุดที่คนมองไม่เห็นค่าเราควรจะเดินออกมา